สวัสดีมาดูผลของหุ้นจีนนะครับของวันจันทร์นะครับ จีนจะเป็นชุดของ สอง ตัวบนนะครับรูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับก่อนหนึ่งพอดีว่าวันจันทร์ผมไม่ว่างนะครับเลยไม่ได้ลงให้ใน YouTube กับ Facebook นะครับอาจจะได้ลงให้วันอังคาร ชุดของวันอังคารกับวันพุธนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็ตามอัดทั้งปีก็ปีละหกร้อยบาทนะครับตามอัดได้ทั้งปีนะครับ เลขชุดที่หกของวันจันทร์ของจีนคือเลข สี่สิบห้า นะครับคำว่ารูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือ สี่สิบห้า บวก ยี่สิบสี่ ได้ หกสิบเก้า นะครับ สี่สิบห้า ลบ ยี่สิบสี่ ได้ ยี่สิบเอ็ด นะครับ คือกดตั้งแต่ สองหนึ่ง สองสอง ไล่จนไปถึง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก ไล่จนไปถึง หกแปด หกเก้า นะครับ ครบครบคือ สี่สิบเก้า ตัวนะครับ นี่ครับ สี่ สี่ ห้า นะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านอาจจะเลือกสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้บ้างนะ อาจจะไม่ต้องรูดครบก็ได้นะครับ แต่ว่าตัดแล้ว อย่าตัดตัวเลขถูกออกนะครับ ก็จีนก็ถูกรอบเช้าไปไปนะครับ จีนเช้าสองบนสี่เจ็ดนะครับ ถูกรอบเช้าไปนะครับ เช้าถูกคือแนะนำว่าหยุดปลอดภัยที่สุดนะครับ เช้ามาถูกบรรทบที่รอบบ่ายนะครับ โอเคนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ